น้องตะวันปั่นยิ้ม
ที่กินทุเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้กินนะคะ
ไม่ได้กินเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน ไม่อร่อยตะวันกิน ยังไม่เคยกินค่ะ
ตอนยังไม่เคยกิน
ใช่แต่ว่าไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินเพราะว่ามัน
ไม่อร่อย
อ้าวไม่เคยกินแล้วตะวันรู้ได้ไงล่ะคะว่ามันไม่อร่อย
แต่ว่าทุเรียนสดๆตอนทุเรียนสดมันจะอร่อยแต่ว่าไม่อร่อย
อ๋อ อ๋อ
งั้นน้ำผักเลย
อ๋อแล้วทุเรียนข้างในจะเป็นสีอะไรคะ
เหลืองอ่อนๆ
อ๋อ ตะวันบอกแม่กะแล้วนะคะว่าไม่กิน เพราะว่ารสชาติมันน่าจะ แปลกแปลก
ไม่อร่อย คุณผู้ชมออกมานี่ไงค่ะฝั่งนี้ค่ะ
ภูแรกนะคะน่ากินเชียว
นี่ค่ะ น้องตะวันจำได้ค่ะ
เม็ดเล็ก
ใช่ค่ะเป็นลูกพ่อ
เล็กนะคะ
เป็นเม็ดที่เม็ดแม่เม็ดลูกค่ะ ต่อไปไปตักเม็ดพ่อกัน
อุ้ยเม็ดเล็กค่ะเม็ดนี้เม็ดเล็กนะคะน่ารักน่ารักเบบีค่ะ
ตะวันก็จะช่วยแงะออกมานะ
ปิ้ง
จะหมูเลยค่ะ
ใช้มือหยิบนะคะใช้มือหยิบค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องตะวันลองชิมไหมคะ
เอาอันไหนคะ
พี่นิวลอง
เอาอันจิ๋วๆอ่าจ้า
อันเจ็บๆค่ะ
น่ารักจังเลยแม่ค้าคนนี้
น้องตะวันเอาชิ้นไหนคะ
จ่ายเงินเลยค่ะ
น้องตะวันเอาชิ้นไหนคะ
ชิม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 
เดี๋ยวเรามาลองชิมพร้อมกันนะคะ ครั้งแรกของการชิมทุเรียนของน้องตะวันนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไง
หนูชิมชิ้นเดียว
เป็นยังไง
ชิมชิ้นเดียวมันจะเล็ก
อืม
ถ้าชิมชิ้นเดียวมันจะอร่อย
อ่ะลองอีกทีนึง อร่อยเนาะ
แค่นี้ก็ให้แม่กินหมดเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อาจ่ายเงินค่ะ
วันนี้คลิปชิมทุเรียนของน้องตะวันก็
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ของน้องตะวันด้วยนะคะและอย่าลืมกดติดตามของน้องตะวันด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดใส่ลุงให้น้องตะวันด้วยนะคะ
<laughs>